ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ภาคผนวกพุทธประวัติตอนที่1ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ธรรมดาของพระมารดาพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเท่านั้นมีบางอรรถกถากล่าวไว้ว่าพระมารดาพระโพธิสัตว์ปกติเป็นผู้บำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัปหรือเป็นเวลาที่ยาวนานมากจนไม่อาจที่จะนับได้เป็นผู้ทรงศีลสมบูรณ์อยู่ในศีลห้าพระมารดาพระโพธิสัตว์ย่อมมองไม่เกิดมนัสหรือความพึงพอใจด้วยกามคุณหรือความพึงพอใจผ่านการสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงในบุรุษทั้งหลายเป็นสตรีที่บุรุษใดๆจะล่วงเกินไม่ได้พระมารดาพระโพธิสัตว์ ได้รับการ อารักขา จากท้าวมหาราชทั้งสี่นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์ทรงปฏิสนธิในพระครรภ์พระมารดาพระโพธิสัตว์เป็นผู้ปราศจากอาพาธใดๆทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์มีองคาพยพครบถ้วนประทับนั่งขัดสมาธิพายอในพระครรภ์พระมารดาพระโพธิสัตว์ทรงบริบาลหรือรักษาพระครรภ์จนถ้วนทศมาสหรือครบ10 เดือนพระมารดาพระโพธิสัตว์ประทับยืนประสูติพระมารดาพระโพธิสัตว์ทรงประสูติพระโพธิสัตว์ขณะมีพระชนมายุระหว่าง 50-60 พรรษาพระมารดาพระโพธิสัตว์ทรงสงสนานหรือชำระล้างด้วยทานน้ำที่หลั่งลงมาจาก เวหาส หรือท้องฟ้าพระมารดาพระโพธิสัตว์เสด็จสวรรคตหลังจากมีพระประสูติการแล้ว7 วัน ธรรมดาของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ทรงมีสติสัมปชัญญะจุติจากเทวโลกชั้นดุสิตขณะปฏิสนธิในพระครรับพระมารดาแผ่นดินใหญ่ไหวแสงสว่างอันประมาณไม่ได้ปรากฏทั่วหมื่นจักรวาลพระโพธิสัตว์ ได้รับอารักขาจากท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามีสี่ท่านคือท้าวทัตตรถะปกครองด้านทิศตะวันออกท้าววิรุฬหกปกครองด้านทิศใต้ท้าววิรูปักษ์ปกครองด้านทิศตะวันตกท้าวเวสสุ วรรณปกครองด้านทิศเหนือนับตั้งแต่ทรงปฏิสนธิในพระครรภ์พระมารดาพระโพธิสัตว์ประทับนั่งขัดสมาธิในพระครรภ์ของพระมารดาพระโพธิสัตว์ประทับอยู่ในพระครรภ์พระมารดาถ้วนทศมาสหรือครบ10 เดือนพระโพธิสัตว์ประสูติในอุทยานหรือสวนป่าเท่านั้น ในขณะที่พระโพธิสัตว์ประสูติ จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่แสงสว่างอันประมาณไม่ได้ปรากฏทั่วหมื่นจักรวาลพระโพธิสัตว์ประทับยืนเหยียดพระหัตถ์หรือมือและพระบาทหรือเท้าคลอดจากครรภ์พระมารดาพระโพธิสัตว์ประสูติโดยพระ วรกาย ไม่เปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลใดๆมหาพรหมชั้นสุทธาวาส นำข่ายทองมารองรับพระโพธิสัตว์ มีธารน้ำหลั่งลงมาจากเวหาสหรือท้องฟ้าเพื่อส่งสนานหรือชำระล้างยังพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ย่างพระบาทไปทางทิศเหนือ7 ก้าวหยุดประทับยืนเปล่งอสภิวาจาหรือวาจาที่อาจหารขึ้นมาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลกภพนี้จะเป็นภพสุดท้ายแห่งเราพระโพธิสัตว์ทรงเห็นนิมิตสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตหรือนักบวชพระโพธิสัตว์ออกมหาภิเนษกรมหรือเสด็จออกบรรพชาในวันที่พระโอรสของพระองค์สมภพหรือเกิดพระโพธิสัตว์ทรงผนวดหรือบวชทรงเริ่มบำเพ็ญเพียรพระโพธิสัตว์ทรงมีมหาสุบิน5ประการ ในคืนก่อนวันตรัสสู้พระโพธิสัตว์เสวยข้าวมธุปายาสเป็นพระกรยาหารมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้พระโพธิสัตว์ประทับนั่งบนบัลลังก์หญ้าภายใต้ร่มเงาของต้นโพธิทรงบำเพ็ญสมาธิพระโพธิสัตว์ทรงบริกรรมอานาปานสติหรือการมีความระลึกรู้ตัวในลมหายใจเข้าออกขณะนั่งกรรมฐานพระโพธิสัตว์ทรงกำจัดเหล่ามวลหมู่มาร ธรรมดาของพระ พุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสู้พระสัมมาสัมโพธิญาณที่โพธิบัลลังก์ในเวลารุ่งอรุณขณะนั้นแผ่นดินไหวใหญ่12ครั้งพระองค์ประทับอยู่บริเวณโพธิมณฑล7สัปดาห์ท้าวมหาพรหมทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมพยามารทูลขอให้พระองค์เสด็จปรินิพพานพระอังงอทรงแสดงพระธรรมกันแรกคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งมีเนื้อหาแสดงถึงการปฏิเสธส่วนที่สุดสองอย่างและเสนอแนวทางดำเนินชีวิตโดยสายกลางอันเป็นแนวทางใหม่ให้มนุษย์มีเนื้อหาแสดงถึงขั้นตอนและแนวทางในการปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงอริยสัจ ทั้งสี่คืออริยมรรคมีองค์8อันประกอบไปด้วย1ปัญญาเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ2ความดำริชอบสัมมาสังกัปปะ3เจรจาสัมมาวาจา4การงานชอบสัมมากัมมันตะ5เลี้ยงชีวิตชอบสัมมาอาชีวะ6พยายามชอบสัมมาวายามะ7ระลึกชอบสัมมาสติ8ตั้งจิตมั่นชอบสัมมาสมาธิ โดยเริ่มจากทำความเห็นให้ถูกทางสายกลางก่อนเพื่อดำเนินตามขั้นตอนการปฏิบัติรู้เพื่อละทุกข์ทั้งปวงเพื่อความดับทุกข์อันได้แก่นิพพานซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา